สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้านะคะ ต้นกล้าของเราก็ 14 วันแล้วนะคะคุณผู้ชมก็มีสภาพอย่างที่เห็นนะคะ ก็มีทั้งส่วนที่รอดแล้วก็ส่วนที่ไม่รอดนะคะคุณผู้ชม นะคะ วันนี้โบก็จะย้ายต้นกล้าพวกนี้นะคะ ลงในกล่องอนุบาลเนาะเพราะว่ากล่องปลูกของโบ3ชุดเนี่ยยังเต็มอยู่เลยนะคะ โบก็เลยจะย้ายลงกล่องอนุบาลไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูราก ชึบ รากก็เป็นฝอยดีอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นฝอยดีก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่เป็นอยากเป็นแข็งๆเป็นกุดๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีปลายรากที่สีดำนะคะแต่ว่าในส่วนปลายรากที่สีดำน่ะโบก็ไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายลงในกล่องอนุบาลแล้วนะคะก็จะอยู่ในน้ำลึกแล้วนะคะรากของเราก็จะอิสระมากกว่าเดิมแล้วนะคะนี่ ต้นตัวนี้นะคะฝรั่งเศสเอ็นไดนี่ลักษณะเหมือนฟิเลเลยนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ตามสภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูหลังจากที่เราเริ่มได้ย้ายลงในกล่องอนุบาลนะคะเขาก็จะโตเร็วกว่านี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีนี่เลย กล่องนะคะ สำหรับกล่องที่ใช้นะคะก็จะเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะคุณผู้ชมที่ฝานะคะก็จะเจาะรูอยู่ที่48รูนะคะคุณผู้ชมฝั่งทางนี้ก็จะมีสีนะคะมีสีฝั่งทางนี้ก็จะเป็น12นะคะ12หลุมนะคะก็จะเป็น48รูนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครอยากได้รูหลุมที่เยอะขึ้นนะคะก็สามารถที่จะเจาะ ถี่เข้ามาได้อีกนะคะอีก1 2 3แถว3แถวโดยประมาณนะคะหรือว่าอีกสัก2แถวก็ได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าโบน่ะก็คือที่เจาะ48รูใช่ไหมคะก็คือ2อันเนี่ยก็96ซึ่งฟองน้ำของเรา ก็96พอดีโบก็เลยทำให้มันพอดีกันนะคะก็เลยเจาะ48นะคะหรือว่าใครจะ เจาะเผื่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ มันแล้วแต่เราเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็กล่องเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็จะใช้เป็นถุงดำนะคะโบจะใช้เป็นถุงขยะนะคะในการ รองกล่องนะคะคุณผู้ชมอันนี้โบเคยวิธีพับกล่องนะคะวิธีตัดถุงอันนี้โบเคยทำไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปหาดูได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวโบจะ ปักแท็กไว้ในวิดีโอถัดไปก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับวิธีการห่อ ถุงนะคะหรือว่าการรองกล่องห่อลังโฟมอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะคุณผู้ชมก็ ถุงอันนี้ก็เป็นถุงขยะขนาด30 คูณ 40 นิ้วนะคะคุณผู้ชมก็คือเอามาตัด ท้ายนะคะแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะเอามามัดนะคะกล่องปลาแซลมอนตัวนี้ก็คือใส่น้ำอยู่ที่40 ลิตร 40 ถึง 43 ลิตรโดยประมาณนะคะที่โบใส่40 ลิตรเพราะว่าเนี่ย โบไม่ได้ใส่จนเต็มนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ใส่จน เต็มกล่องเลยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ40 ลิตรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เติมน้ำเรียบร้อยรอผสมปุ๋ยแล้วนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ชิ้นต่อไปของเราก็จะเป็นถ้วยปลูกนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นถ้วยปลูกสีขาวเนาะที่โบใช้มาตลอดแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็มันเปราะแล้วนะคะมันตากแดดนานมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นถ้วยปลูกสีขาวที่เราสามารถที่จะล้างแล้วก็ใช้ได้หลายรอบมากๆตัวนี้โบน่าจะใช้มาแบบ จนจำไม่ได้แล้วว่ากี่รอบนะคะคุณผู้ชมก็คือเวลาที่โบทำความสะอาดโบก็แช่น้ำไฮเตอร์นะคะ1วันนะคะแล้วก็แช่น้ำเปล่าอีก1วันก็เอาขึ้นเลยโดยไม่ได้มีการขัดใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมก็คือแช่เลยเพราะว่าขี้เกียจนะคะคุณผู้ชมขี้เกียจก็เลย แช่ไม่ได้ขัดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็ใช้เป็นถ้วยปลูกสีเขียวก็ได้นะคุณผู้ชมที่มันก็จะราคาถูกกว่ามากๆเลยนะคะตัวนี้โบซื้อมา โบชอบซื้อเยอะๆก็คือ1,000 ใบนะคะคุณผู้ชมราคาประมาณ 400-500 นะคะคุณผู้ชมก็ตกใบแล้วประมาณ50 สตางค์นะคะหรือว่า1 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับถ้วยสีเขียวก็จะถูกกว่าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนั้นมันก็จะใช้แล้วก็ทิ้งนะคะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกบางๆเองนะคะ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็คือปุ๋ย AB ของเรานั่นเองนะคะปุ๋ย AB เนี่ยก็จะเป็น ปุ๋ยสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะคุณผู้ชมก็คือ โดยทั่วๆไปนะคะก็จะนิยมเรียกกันว่าปุ๋ย AB เลยนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ งงหรือว่าสงสัยนะคะ ชื่อมันชื่อจริงๆนี้หรือเปล่านะคะมันชื่อ AB จริงๆเหรอนะคะคุณผู้ชมก็คือปุ๋ย AB นะคะหรือว่าปุ๋ยน้ำนะคะที่ใช้สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะในเพจใน Facebook นะคะหรือว่าแอปต่างๆแอปช้อปปิ้งต่างๆนะคะคุณผู้ชมแค่พิมพ์เข้าไปว่าปุ๋ย AB นะคะหรือว่าปุ๋ยสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกมันก็จะมีเป็น2แบบนะคะคุณผู้ชมก็คือแบบเป็นน้ำที่พร้อมใช้งานเลยแล้วก็เป็นแบบแห้งนะคะคุณผู้ชมแบบเป็นเม็ดที่เราจะเอามาละลายนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะคุณผู้ชมนี่แบบนี้นะคะปุ๋ย A ก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ย B ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวหรือว่าสีฟ้านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละร้านนะคะแต่ละสวนที่ใช้นะคะสีก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะจะมีทั้งแบบปุ๋ย A ปุ๋ย B เนี่ยลองเถอะ <laughs> บางทีนะคะคุณผู้ชมก็สีแบบ ใสๆเลยนะคะสีใสๆแบบสีเป็นน้ำเปล่าเลยนะคะหรือว่าบางสวนก็ปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็สีเขียวแบบนี้สีฟ้าแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าปุ๋ย A ก็แบบใสๆเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคพูดมากไปนะคะก็ สวัสดีภาษาอีสาน <laughs> นะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอโทษด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีเป็นอุปกรณ์คนนะคะที่แบบเราเอามาคนปุ๋ยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตวงอันนี้โบตัดขวดนะคะทำเองเพราะว่าตัวที่ซื้อมามันชอบหายนะคะก็ให้มันหายไปเลย แล้วก็ตัดใช้เองไปเลยนะคะ ก็เอาตัวเดิมนั่นแหละนะคะ มาตวงแล้วก็ ใช้ตัดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับอัตราส่วนที่เราจะใช้ก็คือปุ๋ย A 3 cc ปุ๋ย B 3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะคะสำหรับกล่องที่เราใช้ใส่น้ำอยู่40 ลิตรนะคะแล้วก็จะใช้ปุ๋ยอย่างละ 120 cc นะคะ ก็คือปุ๋ย A 120 cc แล้วก็ปุ๋ย B 120 cc นะคะคุณผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมนะ่ะซื้อปุ๋ยร้านไหนนะคะ ให้ถามกับเจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านที่เราซื้อปุ๋ยมาว่าให้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนี่ยมาดูโบปลูกนะคะ โบใช้อัตราส่วน3 cc ต่อน้ำ1ลิตรเนาะ แต่ซื้อปุ๋ยมาอีกสวนหนึ่งอย่างนี้เขาอาจจะให้เราใช้5 cc ต่อน้ำ1ลิตร หรือว่า10 cc ต่อน้ำ1ลิตรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าให้ดูโบเป็นหลักนะคะ ให้ถามเจ้าของร้านเป็นหลักนะคะว่า สำหรับการปลูกผักสลัดเนี่ยให้ใช้อัตราส่วนปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะให้เราเน่ะปลูกผักได้สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคหรือว่าเคล็ดที่ไม่ลับก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่ามือใหม่ของเราอาจจะไม่รู้นะคะ ในการเติมน้ำในกล่องเนี่ยเราควรจะเติมเท่าไหร่ดี จะเติมจนเต็มหรือว่าจะเว้นไว้เท่าไหร่ดีนะคะ ให้คุณผู้ชม อันนี้เป็นกล่องของเราเนาะ เติมน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ให้เอาถ้วยปลูกของเราหย่อนลงไป ชึบเนี่ย ถ้าน้ำแตะที่ก้นถ้วยหรือว่า ขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้นะคะ แตะที่ก้นถ้วยนี่ก็จะพอดีนะคะคุณผู้ชม แตะที่ก้นถ้วยพอดี ถ้าเราเอาล้นขึ้นมา จนถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะท่วมฟองน้ำเราจนเกินไปนะคะคุณผู้ชม มันก็จะทำให้ส่วนโคนของต้นกล้าเสียหายได้นะคะ นี่ถ้าให้น้ำแตะตรงนี้เนี่ยพอดี หรือว่าขึ้นมาประมาณตรงนี้ก็จะพอดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนถัดไปนะคะ อันนี้เราก็จะมาเติมปุ๋ยในกล่องเลยนะคะคุณผู้ชม ปุ๋ย A ของเราเตรียมมาเลย อุปกรณ์ตวงของเรานะคะ เทใส่ให้เต็มๆเลย อันนี้โบททำมาพอดีแล้วนะคะ ปุ๋ย A ลงไป ชึบ อุ้ย ปุ๋ย B ลงไปนะคะ มือใหม่บางทีอาจจะงงเนาะที่แบบว่า ใส่ปุ๋ยอัตราส่วน3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ปุ๋ย1กล่องใช้120 ซีซีนะคะ บางท่านเนาะก็ถ้าโบบอกว่า120 ซีซีแบบนี้ก็คือใส่ปุ๋ย A ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ปุ๋ย A 60 ซีซีแล้วก็ปุ๋ย B 60 ซีซีรวมกันเป็น120 ซีซีนะคะคุณผู้ชมก็คือ ถ้าโบบอกว่าเติมปุ๋ย120 ซีซีนั่นหมายความว่าโบเติมปุ๋ย A 120 ซีซีแล้วก็ปุ๋ย B 120 ซีซีนะคะ อันนี้ถึงจะถูกต้องเนาะ พอเติมปุ๋ยลงไปแล้วเราก็ทำการคน ให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยเนาะ ปุ๋ยที่เราเติมลงไปเมื่อกี้มันจะนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะคุณผู้ชมส่วนข้างบนมันก็จะเป็นน้ำเปล่าใสๆนะคะ ถ้าเราไม่คนเนี่ย ปลูกผัก ไปยังไงก็ไม่สวยนะคะ ปลูกผักยังไงก็ต้นเหลืองนะคะ เพราะว่าปุ๋ยมันนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะ ฉะนั้นเราต้องคนให้ปุ๋ยกับน้ำนั้นเข้ากันนะคะ ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมีเหตุผลเสมอนะคะ ก็คือเหตุผลที่โบชอบตีน้ำแบบนี้ แรงๆแบบนี้นะคะ มันก็คือการเป็นการเพิ่มอากาศหรือว่าเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในน้ำด้วยนะคะคุณผู้ชมหรือว่าจะใช้วิธีการฉีดน้ำก็ได้เติมปุ๋ยลงไปในกล่องก่อน แล้วก็ค่อยฉีดน้ำแรงๆนะคะ ลงไปในกล่องนะคะ เพื่อเพิ่มออกซิเจน เพิ่มอากาศเข้าไปในน้ำนะคะคุณผู้ชม เวลาที่เราปลูกผักเนี่ยรากมันก็จะสวยนะคะ รากก็จะสวยได้ง่าย ต้นฟูดีนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าสวนที่เขาปลูกเป็นแบบน้ำวนนะคะคุณผู้ชมเป็นน้ำวนนะในรางนะ มันจะสวยฟูดีนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามัน น้ำมันวิ่งอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยมีออกซิเจนเยอะนะคะ มันก็เลยสวย เสร็จแล้วก็ปิดฝา พอผสมปุ๋ยเสร็จนะคะคุณผู้ชมเราก็จะย้ายต้นกล้านะคะ ลงในกล่องของเรานะคะ วันนี้คุณผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงแบบซ่าๆเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ก็ลมแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ต้นนี้ เรียกต้นอะไรนะ butterhead นะคะ big bloom ของเราเหลือกี่ต้น1 2 3 4 5 6เหลือ6ต้นนะคะคุณผู้ชมจะรอดหรือเปล่านะคะ จะไหวหรือเปล่านะคะ วิธีการก็ ฉีกออกมานะคะฉีกฟองน้ำออกมา ก็คือฉีกออกมาเป็นแถวเลยก็ได้นะคะ นี่รากต้นกล้าของเรา นี่ก็จะมีเป็นพวก ตะไคร่น้ำนะคะ เกาะอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรเราจะรีบย้ายลงในกล่องอนุบาลแล้ววันนี้นะคะ ชึบ ถอยไปก่อนนะคะ พวกนี้ นี่แล้วก็ฉีกออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ชัดหรือเปล่า เอาถ้วยปลูกมานะคะคุณผู้ชม นี่ เวลาที่เราจะใส่นะคะ บางทีเนาะต้นกล้ามันก็โตกว่านี้นะคะ ตัวนี้มันต้นเล็กเนาะเวลาที่เราจะใส่ให้เราใส่ส่วนทางใบนะคะ เข้าไป แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ต้นฟองน้ำนะคะ ให้เราแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนเนาะเราจะเอาไปข้างในถ้วย1ส่วนนะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างนอก2ส่วนนะคะคุณผู้ชม หรือจะ แบ่งครึ่งก็ได้ เอาเข้าไปครึ่งนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า เพราะว่าบางทีนะโบใช้เป็น ฟองน้ำเก่านะคะคุณผู้ชมมันชอบหลุดได้ง่ายโบ รอบนั้นโบก็เลยเอาเข้าแบบลึกๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นฟองน้ำใหม่นะคะโบจะเอาเข้าอยู่ที่1ส่วนนะคะของ3ส่วนฟองน้ำนะคะ ที่ก่อนหน้านี้โบบอกว่า เวลาที่เราเติมน้ำในกล่องเนี่ยเท่าไหร่จะพอดีนะคะ เราเติมอยู่ตรงนี้เนาะแตะตรงนี้ แตะตรงนี้พอดีนี่ส่วนที่เราเอาเข้าไปมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราเติมน้ำจนล้นตรงนี้เนาะจนถึงตรงนี้นี่ มันก็จะท่วม โคนของต้นกล้าของเราก็จะ มีปัญหานะคะ มันก็จะเปื่อยนะคะ เปื่อยยุ่ยได้นะคะ ไม่ใช่ว่า เป็นโรครากเน่าหรืออะไรนะคะ ก็คือต้นกล้าของเราเปื่อยนี่แหละนะคะ เปื่อยเน่าเนื่องจากว่ามันแช่น้ำปุ๋ยอยู่นานนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึง ใส่น้ำเติมน้ำในกล่องให้แตะตรงนี้พอดีหรือว่าล้นขึ้นมานิดนึงแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลของมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ชึบ เอาใส่ในกล่องนะคะ ก็จะพอดีนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลย นี่ ค่อยๆทำนะคะคุณผู้ชมมือใหม่ของเราอาจจะช้าบ้างนะคะ เพราะว่าตอนที่โบทำแรกๆก็คือ ปลูกแค่1แผ่นฟองน้ำเนี่ยโบใช้ระยะเวลาไปเกือบ1วันนะคะคุณผู้ชมกว่าจะย้ายลงกล่องเสร็จ ก็คือตอนแรกๆก็คือทุลักทุเลมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะทำไป ในแนวทางไหนนะคะคุณผู้ชมพอเราเริ่มคล่องมือแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เริ่มที่จะเร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชม ชึบนี่ ลงกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่โบใช้อยู่นะคะ ก็คือเคล็ดไม่ลับอีกเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนาะ ในแถวของฟองน้ำเนี่ยโบก็จะใส่ไปอีก แล้วก็แถวเสริมเนี่ยโบก็จะ เห็นไหมคะโบก็จะเหน็บไปอีกนะคะ เผื่อว่าเนี่ยเหมือนพวกนี้เหมือนในช่องที่ปกตินี่เนาะในช่องที่เราเอาไว้นี่ มันไม่งอก เราก็จะเอาตรงนี้เนี่ยมาแทนตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบฉีกให้ดูอีก ลืมฉีกให้ดู นี่เห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นช่องปกติเนาะนี่ โบก็จะเอาแถมมาแบบนี้ นี่ตัวนี้ก็เป็นช่องปกติเนาะโบก็หนีบมาแบบนี้ปกติ ก็เผื่อที่จะถ้าตัวนี้ไม่งอกเนี่ยเหมือนตัวนี้มันไม่งอกช่องนี้ไม่งอกเราก็เอามาแทนนะคะคุณผู้ชมวิธีการก็คือฉีกฟองน้ำ ออกแบบนี้ แล้วก็เอาแผ่นฟองน้ำมาแนบกับรากแบบนี้ได้เลย ชึบ แบบนี้ แค่นี้เองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ย้ายลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ในส่วนข้างล่าง รากเด้งดึงๆเลยนะคะ ปิดไว้นะคะ อันนี้มันจะให้ดูอันนี้อีกอันนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นกล้าคนละชนิดกันนะคะมันก็คือมันผสมกันไปหมดแล้วนะคะโบจำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นอันไหนแล้วนะคะคุณผู้ชม สีนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ก็ออกเขียวอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็ออกเขียวเข้มๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีสี ที่เขียวแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมก็จะมีสีเขียวแตกต่างกันเนาะไม่อยากให้คุณผู้ชมไปโฟกัสตรงว่ามีต้นกล้าเป็นสีเหลืองเป็นอะไรหรือเปล่านะคะทั้งที่ใส่ ปุ๋ยเท่ากันนะคะทำพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมทำอะไรต่างๆอนุบาลนะคะ เติมปุ๋ยให้พร้อมกันทำไมต้นกล้าบางต้นมีสีเหลืองนะคะ แล้วบางต้นมีต้นสีเขียวเข้มแบบนี้เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือดูได้เลยนะคะ สังเกตได้เลยว่ามันคนละ ชนิดกันหรือว่าต่างสายพันธุ์กันนะคะคุณผู้ชมเนี่ย นะคะ โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตกันนะคะว่าอีก ประมาณ1สัปดาห์เนี่ยต้นกล้าของเราจะโตไปกว่านี้จะพ้นขอถ้วยขึ้นมาหรือเปล่าจะมีรากที่เยอะขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ จะมีปัญหาเรื่องแมลงอะไรยังไงไหมและเราจะบำรุงหรือแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะ คุณผู้ชมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ